ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับสู่แบงค์เลสซิ่งเช่นเคยนะครับผม ก็ริ้นก็จะพันๆหน่อยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะเจ้า ร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เคย เอ่อรีวิวมาแล้วนะครับ ในการแปลงถังน้ำมันนะฮะของ ร้อยสิบ นะฮะของ ร้อยสิบ ไอ มาใส่ เอ่อโครง ร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ทำการตัดแต่งนะครับ ก็คือสามารถใส่ได้นะครับ สามารถใส่ได้แต่ต้องขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับ เราต้องตัด U-box นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตัด U-box อ่ะมันจะภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับนิดนึง เราจะตัด U-box ในส่วนนี้ออกไปเลยนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเราก็ย่นเข้ามานะฮะ ทุกคนจะเห็นว่าน็อต น็อตรูตรงนี้นะครับ มันเป็นน็อตยึดถังน้ำมันเก่านะครับผม ซึ่งผมทำการขยับมานะครับ แล้วก็เจาะโครงลงไปแล้วก็ตาบเกี่ยวนะครับ ในส่วนนี้ขยับมานิดนึงนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ปิดเบาะก็จะแบบคับนิดนึงนะครับ ก็จะติดช่วงช่วงประมาณนี้นิดนึงนะครับ เบาะก็จะงอนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะไม่มากนะครับ U-box ผมก็จะใช้เป็นของเวฟร้อยนะฮะ เวฟร้อย เวฟร้อย U-box นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้มันจะต่ำนะครับ มันจะต่ำกว่า U-box ของ ร้อยยี่สิบห้า ซึ่งถ้าได้เป็นของ ร้อยยี่สิบห้า ก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่ามันจะสูงสูงกว่านะฮะ สูงกว่านิดนึงนะครับผม อ่ะ แล้วเราก็จะมาดูเครื่องนะครับ เครื่องในส่วนของเครื่องก็จะเป็น ร้อยสิบ ไอ นั่นเองนะครับ สามารถ ยกใส่ได้นะครับ แต่ก็ต้อง ต้องเอ่อ แปลงนะครับ ต้องแปลง น็อตยึดตัวบนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เชื่อมเชื่อมเอาก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เหล็กรูนะครับ ร้อยนะฮะ เหล็กรูร้อยขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ แล้วก็โยง มันจะงานหยาบนิดนึงนะครับ แต่แนะนำให้เชื่อมเชื่อมหูจับตรงนี้นะครับ เพราะว่าหูจับมันจะไม่ตรง กับตัวเก่านะครับ ตัวเก่าไม่ต้องไม่ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่า ไว้ยึดกับชุดชุดสีนะครับ ในส่วนนี้ชุดสีด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ใส่ก็สามารถตัดแล้วก็ขยับก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าอืม ตัดเอาหูมาเชื่อมดีกว่า น่าจะง่ายนะครับ ซึ่งในตัวนี้ก็ลงตัวนะครับ การ ใส่นะฮะ อ่ะผมลืมบอกไปนะครับ โครงนะฮะจะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ แต่ผมมาใส่ชุดสีของ ร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับ หัวถึกนะหลายคนบอกว่าต้องแปลงอะไรมั่งอ่าใน ช่วงแผงคอนะครับ ผมจะตัดน็อตน็อตที่ยึดยึดเอ่อ หน้ากากนะครับ หน้ากากหลังนะฮะ หน้ากากหลังตัวนี้นะครับ ผมตัดน็อตออกนะครับ มันจะเป็นน็อตยึดนะครับ ซึ่ง ตัว R มันจะย่นมาด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะรองรับนะครับ ผมตัดออกเลย มันก็จะสามารถใส่ได้นะครับ ซึ่งการ เอ่อ ก็แน่นนะ แน่นพอสมควรนะครับ แน่นพอสมควรในส่วนนี้เนาะ ก็ รีวิวอะไรต่อดีนะครับ อ่า ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อาร์มนะฮะ อาร์มเป็นของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อาร์มเป็นของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ แล้วส่วน พักเท้าของ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจในตัวนี้นะครับ มันก็จะดูแปลกๆหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ คลิปหน้าจะมารีวิวนะครับ ในขั้นตอนการเสร็จนะครับ การทำสี การประกอบ การแต่งให้มันเข้าที่นะฮะ เข้ารูปร่างนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวจะมา ให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ฝากกด ติดตามนะครับ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับการแปลง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกเป็น เอ่อ หัวฉีดนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ไอ เออ หลายตระกูลจริงๆ ผมขอตั้งชื่อมันว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า r s i แล้วกันนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยจาก R นะครับ เป็นของ R แล้วก็แปลงมาเป็น S นะครับ แล้วก็ใส่หัวฉีดกลายเป็น I นะครับ ก็ ใครที่ ต้องการความรู้ในการแปลงนะครับ สอบถามสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมด้านล่างเลยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้อขาวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย